น้องเดมี่ลูกลีเดีย และแมทธิวเป่าเค้กฉลองวันเกิด 3 ขวบ ยิ่งโตยิ่งสวยด้าน FC แห่อวยพรกันจำนวนมาก ทุกวันที่ 16 สิงหาคมจะตรงกับวันคล้ายวันเกิดของสาวน้อยคนสวยอย่างน้องเดมี่ลูกสาวของลีเดีย ศรัณย์รัชต์และแมทธิว ดีน ซึ่งล่าสุดปีนี้น้องเดมี่นั้นอายุครบ 3 ขวบแล้ว ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยตามคุณแม่มาเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งทางด้านลีเดียนั้นก็ได้มีการโพสต์ภาพอัปเดตขณะที่น้องเดมี่นั้นกำลังเป่าเค้กวันเกิดพร้อมแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Birthday Demi ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับตัวยงเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์ Happy Birthday หนูน้อยแป๋วแหววกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะน้องเดมี่ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ